โรตีบังหมัด ขายจั่งใดครับเนี่ย
นะ
ขายจั่งใด
มีสามสิบห้าสิบแล้วก็เป็นโลโลละร้อย
เอาสามสิบบาท
จ้ะโอเคสามสิบบาท
เฮ็ดให้เบิ่งนำแหน่
ฮะ
โอ้ สาวงาม
เหมือนจะเสร็จแล้ว
เบิ่งลีลานำครับ ก็ยังเห็นลีลาอยู่
ฮะ
เฮ็ดใหม่ให้แหน่ เอา เฮ็ด เฮ็ดใหม่แบบแบบ
นี่ทำใหม่ๆร้อนๆเลย
อ๋อ อันนี้ก็ร้อนนะ
แบบ แบบ แบบเฮ็ด เฮ็ดให้เบิ่งอะนะ
อ๋อเดี๋ยวจะทำใหม่
จ้ะ
อ๋อทำให้ดู
เออ อยาก อยากเบิ่งเหมือนกัน โอ้
อ่ะอันนี้สามสิบ
โอ้ ลีลาหลับตาเฮ็ดนำกัน โอ้ย บ่เคยเห็นเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว โอ้ อยู่ริมถนนเลยครับ
เก็บก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวสั่ง สั่งพิเศษให้เฮ็ดให้เบิ่งนะ ลีลาเหลือหลาย
จะเสร็จแล้ว
โรตีบังหมัด มัน มัน มันถนนหยังครับนี่
ฮะ
ถนนอิหยังครับนี่
ขนมช้างเผือก
ช้างเผือก โคราชเนาะ
ฮะ
ไอ้ซอยโรงบาลใหญ่แม่นบ่
ซอยจิรศักดิ์
ธีรศักดิ์ โอ้ย เห็นลีลาเลยครับ โอ้ เบิ่ง เบิ่งบ่ชัดนะ ก็เลยมาถ่ายคลิปเบิ่ง อ่า เบิ่งไว้เลยครับ โรตีสายน่าน โอ้ย ลีลาบ่ได้แนมเลยครับ <laughs> เออ ลีลาการเฮ็ดโรตี ว้าน โอ้ย เบิ่งไกลไกลอะ โอ้ สุดยอดเลย <laughs> ว้า โอ้ อันนี้เป็นเจ้าของร้านเลยบ่ครับนี่
จ้า
อ๋อ บัง นั่น ชื่อบังหมัดบ่
น้องหมาจะเป็นน้า
โอ้ เป็นน้า เออ ลีลาดีหลายครับ โอ้ เฮ็ด รถ โรตีซื่อบ่ได้ครับ แต่ว่าลีลาดีครับ ว้า โอ้ย โอ้ย สุดยอด ลีลาเด็ดครับ
สองโลนะจะได้แล้ว
ว่าแน่แนมอยู่ <laughs> เศร้าแนม <laughs>
จะไม่เคยดู
มันไม่ไม่ดูใช่ไหม มันชินด้วย <laughs> เออ